อุปกรณ์ในการทำศิลปะวันนี้ของเรานะคะ ได้แก่ กระดาษสี กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษเหลือใช้ กรรไกร ตะเกียบ เทปใส และเชือกค่ะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่ไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ภายในบ้านของเด็กๆที่มีลักษณะคล้ายกัน มาทดแทนได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ครู Jenny จะใช้กระดาษ เอ สี่ พับเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่พับแบบนี้เลย และจากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษเข้ามาเป็นมุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เว้นด้านบนไว้นิดนึงนะคะ พับตามคุณครูได้เลยค่ะ และก็รีดกระดาษนิดนึงนะคะ จากนั้นให้เด็กๆกลับด้านค่ะ และก็ทำเหมือนเดิมเลย พับตามรอยด้านหลังได้เลยนะคะ และก็จะได้แบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอค่ะ เจาะรูด้านบนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังมือด้วยนะ และพลิกกลับด้านมาอีกด้านหนึ่งค่ะ และพับตามรอยแบบครู Jenny ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบที่เรามีนะคะ และนำเทปใสนะคะมาแปะไว้ เพื่อให้ตะเกียบติดอยู่บนกระดาษค่ะ นำเทปใสมาแปะได้หลายๆชิ้นเลยนะคะ ตอนนี้ว่าวของเราก็เป็นรูปเป็นร่างและก็มีโครงแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใช้กระดาษสีมาเติมสีสันให้กับว่าวของเรา โดยการทำหางว่าว วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ฉีกกระดาษเป็นเส้นตรงแบบครู Jenny ได้เลย ฉีกเยอะๆเลยนะคะ หลายๆเส้นเลย และเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้เทปใสแปะกระดาษสีบริเวณด้านล่างของตัวว่าวของเรานะคะ ทำตามครู Jenny ได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ คือการร้อยเชือกเข้าไปบริเวณรูที่เราเจาะเอาไว้ค่ะ ร้อยเข้าไปได้เลยนะ จากนั้นก็มัดปมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ดึงเชือกออกมาเยอะได้เลยค่ะ เมื่อได้เชือกยาวพอสมควรแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เราได้ว่าวแล้ว เย้ เสร็จแล้วค่ะว่าว พร้อมที่จะลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำว่าว และก็ถ่ายรูปมาอวดครู Jenny กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย